เนี่ยไปฝากเบ้าแอป้าโธ่มื้อนี้ไม่ตันงามๆแต่นอเสียโตโตโตมื้อนี้อลังการงานสร้าง
ลุงซิมมึงเด้อเป็นยังไง
โตโตโต จิ้มแจ่วมันมันขมมัน
ก้อย
เป็นไง
รสชาติแซ่บ บ่เอาพี่น้อง
แล้วคนมีลูกมีเมียบ่เอว
แม่พอ ไอ้ที่บ่หวานบ่พี่น้อง
เนี่ยโอ้ยหวาน น้ำลายแตกนะพุ่นแล้ว โอ้เป็นหนุ่มครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาซุ่มกันเด้อเพิ่นว่า
มา ไม่ใน ซอยจุ บ้านนี้นะ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีครับพี่รุ่นบาพิซานบ้านหน่อยครับ ไปพากันไปหาอันเบ้าแอลูกลำโพง อัน พุ่นละเชียงคานพุ่นละพี่น้องเลยว่า มีรถไฟกับมีตู้แล้วก็กาแฟครับ อุปกรณ์ก็เต็มรถแล้วอันนั้นแน่นี่แน่หลาย พาพี่น้องไปนำกันห้องนี่พาพี่พาน้องพา เอฟ ซี สมองสุบอนไป หาป่าอยู่ทางลำโพงเนาะ ไป
ดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ สิเดินทางพุ่นล่ะพี่น้องเชียงคานจังหวัดเลยจ้ะพอดีแม่น้องไผ่หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่ากะ เกิดมาแน่ล่ะฝนกำลังตกอยู่ สิไปเยี่ยมยามบ่าวแอจ้ะถามข่าวบ่าวแอก่อนเป็นจั่งใดอยู่ผู้เดียว ไปนำกันพี่น้อง
เดินทางเฮา
ไปอันสี่คนมื้อเนี่ย กับกาแฟ
ว่าสิ
สามคนที่กับกาแฟ
สามคนสี่กับกาแฟ
ว่าว่าสิออกแต่ตีสามเดี๋ยวนี้มันตีสี่กว่าแล้ว
ตีสี่ครึ่งแล้ว
เอาไปเดินทางนำกันเด้อ
ไป
มาเด้อเด้อ
จ้ะ
อืมคือเนี่ยไปฝากเบ้าแอป้าดโธ่มื้อนี้ไม่ตันงามๆแต่นอเสีย เอาจากกัน สองโลนี่จาง ไปอันหาเบ้าแอลูกลำโพงพุ่นละทางเชียงคานพุ่นละ โตโตโตมื้อนี้อลังการงานสร้างเอองัวก็ใหญ่งัวใหญ่งัวมันตัวนี้ โอ้โหครับครับพี่น้อง ครับขอบคุณครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วพร้อมเดินทางแล้วเด้อบัดนี้เฮาแล้วพอกัน นำเสนอให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆก่อน แม่นฝนซุ่มเย็นพอดีใครอยู่ไปยายรุ่นไปแล้วจ้าง ครับ ครับครับ นี่อีกประมาณอยู่
ตอน ตอนนี้เฮาฮอดเลยอั่นแยกภูเวียงมาจ้ะ
แม่น
แต่ว่าเห็นภูเขานี่สิแม่นภูเวียงหรือว่าภูเรือ
เบิ่ง
แม่น้องไผ่ก็บ่แน่ใจคือกัน
เบิ่งอันนั้นแล้วอันนี้อันอีกประมาณสิบหกกิโลสิฮอดอันชุมแพ
สิบหกโลบ่
แม่นอีกสิบหกโล กาแฟก็มานำคือเก่าพี่น้องนี่ มึงเบิ่งแม่น
เบิ่งเอารถพี่น้องในรถ
เดี๋ยวว่าหยังเป็นหยัง
หาหม้องสินั่งบ่
อืม
แม่น้องไผ่เมารถเลยจอดซื้อยาแก้เมาจ้ะ
อยู่แถวอันชุมแพครับ
เดี๋ยวเห็นผู้อีหยังบ่พุ่นจริงปิงอยู่ไกลๆพุ่นไปรุ่น งามคักเนาะพุ่น
โอ้เนี่ยมันก็เรา
ลงเขาแล้วจ้าบัดนี้
ผู้ยังนอนนี่เนาะ
ฮอดผานกเขา
พานเข้าจริงนี่
ผานกเขาจ้าเนี่ย
ผานกเขา
โอ
ไป้วังหันบ่แม่นจ้าหลงทางไปเพชรบูรณ์ แม่ตู้ตื่นเต้นคัก
แม่ถึงไปว่าหอดจุ่มแพตรงไปเลยลุงรุ่นตรงไปเลยตรงลูกเดียวสัตว์ยาวเลยเหรอพี่น้องก็เหยียบไปนอด
ฮะ อ้าว กำลังลงเขาแล้วจ้ะ
หอดเพชรบูรณ์นึงว่าหอดพานกเขาครับโอ้ร้านค้าร้านขายทำเลภูเขา นำเสนอให้พี่น้องเขาได้เบิ่งโอ้ยอลังการ สุดยอดอีหลีครับ เมตัวว่าป้าดงามคักงามคักเลย โอ้ เรียนด้วยด้วยลงรถลงจากภูเขาทางมารถมาโค้ง
บรรยากาศเด้อจ้ะข้างทาง ภูเขาจ้ะพุ่น
ซ้ำมันผู้อย่างบ่เป็นผู้กระดึงที่เนาะ
จักภูหยังภูกระดึงเฮาผ่านมาแล้วเด้พ่อใหญ่รุ่น อันนี้ภูอิหยังบ่จ้ะนี่แม่ตู้ก็บ่จักชื่อแต่ว่าก็อยากถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ช่วงนี้กำลังเฮ็ดถนนเนาะ พอดีผ่านมาฮอดวังสะพุงครับ
ฝนฝนตกดีเนาะ
อันนี้ แม่นั่นครับนี่ทางนี่
จ้าแอนด้านทานซิ่งจ้า
นะครับ เห็นนั่นทานสิ่งบางคนก็เดี๋ยวเห็นเห็นอยู่ในคลิปพี่เนาะ
แต่นั่นซื้อนั่นนั่นซื้อขนมมาฝาก
โอ้ซื้อขนมมาฝากความโอ้ ขอบคุณหลายๆครับ
เอา
อันนี้ก็มีของฝากของต้อนก็มี
แปด
แตงโมเนี่ยข้าวสารครับอีสานบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะหักแพงแบ่งปัน
เอาสวัสดีครับทานไหมครับทาน
โอ้ครับโอ้ นี่นี่แอดนั่นทานสิ่งทานสิ่งอีหลีครับนี่ได้ทานมาพร้อมเพิ่นว่า เอา
พอได้ไป
ว่าเอาไปฝากหาเที่ยได้ปิ้งปลาเที่ยได้ปลาว่าซั่น เอาขอบคุณหลายๆไปครับ โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยกได้บ่แล้วแฮงอยู่ดอกคนหนุ่มอยู่
ได้เยอะครับ
คนหนุ่มอยู่บ่เป็นหยังดอกเอาเอาเอา อืม โทษโทษโทษเอาเทั้งหมกแตงโมเทั้งข้าวสาร ของฝากของตอนเล็กๆน้อยๆอัน
อันนี้ไปพอได้ดังปิ้งปลาของ
ต่างคนต่างฝากตอนกันพี่น้องเอ้ยเอาขอบคุณหลายๆพ่อแล้วมั้งพ่อเอ็ด
พอได้ดังปิ้งปลาเบาแอร์
ท่านนั่น
ขอบคุณค่
ก่อนครับ
ครับครับ
ะ
เอาเอาเอา
ทานไปดังปิ้งปลาพร้อม
ท่าน
ครับสวัสดีครับ
พี่น้อง
ครับครับเอาไปละ
ผมแอดนันฐานซิ่งครับ
ครับเอ็ดนั่นท่านสิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอ็ดนั่นท่านสิ่งน้ำในเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี บ้านน้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี ไปไปข้าวกันบ่ครับไปแล้วครับ
ไปครับเดี๋ยวเอาถ่านกระสอบใหญ่ตามไปครับ
ครับโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
ครับครับจะพา
อืม
เจนันไปเที่ยวด้วย
อืมโอ้ยพาไปเที่ยว
เดี๋ยวไปเที่ยวด้วย
โอ้ยอยากไปเที่ยวนำโอ
อยากไปเที่ยว้นะ
อ๋อครับครับครับ
การที่ได้ไปอยู่หรอก
ครับ
เดินทางต่อเด้อบัดนี้
ไปไปดีเดินทางกลับไปหาเบ้าเอียกัน
จ้า
ครับครับ
การจะได้ไปหากันที่สารคามละ
ครับครับครับ
เออจ้ะสิได้ไปอยู่ดอกจ้ะ
จากการเนาะคนทำทาน
ปากส้มเลี้ยวซ้ายทาลี
นี่
ใส่บ้าน
ตรงไปไปฮอด
อัน ไกลหอดไป
อยากเห็นบ้านบ่าวแอบ่เดี๋ยวจะพาไปแวะ
เมียน
อ๋อ
ไป
ซอยสองพี่น้อง
ช่วยสองพี่น้อง ซื้อ
เดี๋ยวซ้ายไปบ้านบ่าวแอเด้อจ้ะอยู่ในเชียงคานน่ะจิตสิพาไปเบิ่ง เขาเขาในตัวเมืองเชียงคานแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้
เลี้ยวใส่ออกมาบัดนี้ ครับสวัสดีครับโอ้หอดแล้วหอดแล้วพี่น้อง โอ้ อ่ะ
ปลาเพิ่นนี่บ่เนี่ยครับ
ครับ
ฮะ ปลาบ่เนี่ยคนนี้บ่เอื้อยใหญ่เอื้อยใหญ่บ่
แมนแมนแมนเป็นพี่สาวอ่อนมู
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้เป็นได้หมานบ่มื้อนี้
ผมได้ตัวหนึ่งครับ
โอ้ปลาใหญ่
บอ
ปลาพ่องามนี่ติ
สองโล สองสามโลเนี่ยปลาเกต
โอ้โอ้ปลาเก็ด
ครับ
โอ้พี่น้องตุ่มโฮมกันหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
เออเพิ่นมาเฮ็ด
มีฮอดแนวแก่พร้อม
ครับเพิ่นมาเฮ็ดในนี่แหละ
โอ้เฮ็ดทางเสียเสียโอ้นี่เพิ่นนี่มักขี้เลียดีเนาะเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
กาคางอยู่เห็นอยู่ในคลิปโอ้ซั่นดอก ไปเนี่ยอยู่ในกินเฮาก็ได้
คุณพี่น้องไทยเลยเพิ่นถ่าต้อนรับหมดทุกคนพี่น้อง
อืม อืม อืมพี่น้องไปไป
ไปกินน้ำกัน
ได้ได้อยู่เด้
อืม
พวกมันก็มันก็เลื่อยไปที่บอก
เปิ้นนะ
คอยย่างเด้อคอยย่างเด้อ ได้อยู่ได้กิน
พี่น้องไทยเลยจ้ะ
สวัสดีค่
พี่น้องปากเลย
ครับสวัสดีครับโอ้
นี่ล่ะอันผู้อัน
ครับครับ
ซอยเบาแอเอาปลาไปขายไปหยัง
นี่แหละที่ทีมงานพี่พี่ตะพี่ตะน้องเนาะ
ซอยปิด ทีมงานนำ
ค่ะ
ทีมงานนำโค้งจ้ะ
นี่ นี่ปลา
ได้เนื้อมาฝากมื้อนี้
อย่างปลานิ่นพร้อม
รอบกลางคืนก็ได้ไปขายเด้
ซอยจุ
โอ้ หลอกพ่อแรงเอาไปเด็กไปขายยามคืนนี่ติ
เดี๋ยวเฮ็ดแก้ว แก้ว
เอาเอา
โอ้ท่วมหมันเนาะ
ขม
นี้เลยบอกนะ
เบ้าแอช่วงนี้เนาะ
จ้า
ไปรุ่นมาสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเอ้ยก็จังได๋ก็พ่อได้ไปอยู่ไปกินในจังน้อยก็ยังไข่อยู่ดอกว่าเว้าแล้ว
หมาน
ลาบจังละ
เอาพอยายรุ่นไปยามป่าพร้อมแล้วมืออื่นน่ะ
ผู้ใหญ่รุ่นก็หมาน
<laughs> สิไปลงไปน้ำเบาแออยู่ล่องเมืองอยู่ดอก
ย่าง
เสือร้องไห้เหรอ
โอ้ให้หมิว
โอ้แมวตัวนี้คืองามแท้
อันนี้อิหยังลุงรุ่นเพิ่นแถมมาเนี่ย
โอ้นมมันเพิ่นว่า
โอ้พวงน
ห่วงนม
อืมพวง
น้อง
ม
นม
ต้องยาง
โอ้ยาง
ย่างพวงนมเพิ่นว่า
ยาง
อืม
มักไหม ทาทามยางห่วงนมเลย
แม่นๆ ของแซ่บตัวเพิ่นว่า
เออแม่นว่าสนะ
เอาแถมนมให้ว่าซั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่น
แถมนม
แถมนม
<laughs> นมงัวเด้อครับพี่น้อง
แมนบอก
อย่าอย่าอย่าเข้าใจผิดเด้อเพิ่นว่า
เออเออเออ
อืมนั่นล่ะ
ตัดมาห้องเลย
เบ้าแอนไปใส่บุญนี่
ไปรัดเอาเคยลาว
จัก บ่แม่นสิได้กลับคืนติเฮา
โอ้ร้านเขยลาวโอ้
เป่าแอร์บ่อยู่
ไปแต่ด่วนพู้นเด้
อืม เดี๋ยวก็มาดอกกันว่าซั่น
สงสัยเพิ่นบ่มา
ไปหาเบิ่งซะ
ดอน
ให้มาประหยัดบ่นี่เหมียว
บางคนก็
เอาเบียร์มาส่ง
บางบางบางคนก็สิว่าเขยลาวแม่นหยังเนาะบ่ได้ว่านี่เนาะแปลเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาภาษาไทยบ้านเฮาเบิ่งดู
คันไป เบียร์ลาว
ครับแต่ว่าคันเป็นภาษาลาวอีหลีก็เอิ้นเขยลาวเนาะ
อันนี้อันนี้หั่นยาก
วัยรุ่นบางแถวก็งงคือกันเด้เขยลาวแม่นหยังเนาะเพิ่นว่า เอาแนวอยู่แนวกินเฮาอยู่พี่ล่ะครับนี่ ทีมงานพี่น้องป้องปายทั้งพี่เพิ่นเฮ็ดซอยกันกับแม่น้องไผ
มื้อนี้สิเฮ็ด อันซอยจุ
ซอยจุน้ำ
ไว้ท่าเบ้าแอร์
ลาบน้ำไปซะแล้วเนาะ
สิลาบก็ลาบจ้ะ
พี่น้องเพิ่นทางพี่เพิ่นอยากเด็กอะให้สู้กันกินเฮ็ดสู้กันกินเด้อ สิได้แซ่บๆนำกันเนาะ
มาละตาล
อืม
อู้รถตาแดด
โอ้ความเย็นมาแล้ว นี่คือน้ำแข็ง ใส่หน่อยก็เย็นหน่อยใส่หลายก็เย็นหลายใส่หลายอีหลีปวดแขวครับพี่น้องน้ำแข็งนี่
ย่างจักหน่อย
เออไปให้เราปิ้ง นี่ก็ปิ้งให้นี่ให้เราเลย เห็ดกินกินเออ
ทางนี้ปลายางของเบ้าแย่มานี่เพิ่นว่า นี่ รีวิวให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง โอ้ถือว่าไกลคักเติบอยู่พี่น้องเอ้ยกว่าจะฮอด ห้ามเที่ยงเกียบแม่นเที่ยง เสมือนว่าเที่ยงก็ได้เนาะ มาฮอดพี่กินข้าวเที่ยงพอดีครับ สวนผักมีสี่ใบพืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มเลย เท่าแม่เพิ่นปลูก มันบ่เนาะทางพุ่น พอดีเลี่ยมบ่ ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับได้ปลาอย่างนี้นะครับนี่
บนได้ปลาอย่างเราปลา
โอ้ปลา
ปลาอีกำ
ปลาอีกำกับปลา
ปลากำ
ปลาลิง
ลิง
ปลาลิงปลาแก้มลิงเนาะ
อ่าลิงแกมซ้ำ
ปลาแก้มลิง
แก้มซ้ำว่าติ
ครับเอาเอาไปบ้านด้วย
โอ้ ครับ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นว่า
ครับ
เหี่ยววะ
ไป โอ้เป็นไงเนาะใส่แขกมาหาหรือมีซีรีแม่บ่เห็นแม่เบาเห็นอุณหภูมิแม่
สวัสดีครับ
เอาปลาไปขายก็จะมาบอกคือไปไหนมา
ก็ขายปลามา
โอ้มันกักมันเนี่ยเนาะเป็นได้ตื่นเต้นบ่ตัวใหญ่ๆแม่
ได้หยังมาฝาก โอ้ย บ่พื้นที่
หน้าลาจ้อยหอยนางเบิ่งอยู่ปาดเบิ่งเพิ่นหน้าจืดจ้อยลอยอยู่
ตื่นมาตื่นก็ต้องตกน้ำ
เออ ตามนมิ่งจริงเลยเนาะโอ้
โอ้ยดีใจดีใจ
ดีใจดีใจไปไปพุ่นแล้วเนี่ยอยู่ได้กิน
ปลาเด้บัดนี้
ฮะ
ปลาดุกอ่ะ
พุ่นละปลาอยู่พุ่นละเอาไว้อยู่พุ่นอยู่ทึกตัวน้อยตัวใหญ่
ไปปล่อยกัน
เดี๋ยวปลาลงกระสร้างก่อนบ่
เออ
ก็ดีคือกันเด้มันสิบ่ได้ตายเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
ไปไป
ไปเบาเอขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้อง
ไปไปเดี๋ยวไปซอย บ่อย่าสิเอาปลาไปลงกระสังเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นเฮ็ดไปสาทางไหนบุญสาเพิ่นอยู่ทางไหนบุญนี่ คือสิไปไว้ห่มเลย กำลังสิเอาปลาดุกหน่อยลงใส่กระชังไว้ โอ้สานี่สั้นจริงปิงพี่น้องเอ้ยเลิกคัก ดินเป็นดินหินเนาะ ไปเฮ็ดแล้วแล้วก็สิไปหากินข้าวกินน้ำเฮา ซอกเบิ่งหมู่เพิ่นเฮ็ดให้กินก่อน แถวนี้เบิ่งมุมมองแล้วน่าสิเป็นเฮ็ดเป็นรีสอร์ท ใกล้กับสะพาน ใกล้กับแม่น้ำ หมู่เพิ่นสิไปเที่ยวสกายวอล์กเนี่ยประมาณนั้นเดี๋ยวเบิ่ง แม่ตู่เองเนาะ เป็นไอ้น้อห้อมไปเนาะ โอ้ยมีหอดน้ำตูมกินตัวนี้เพิ่นว่า
ใกล้แล้วเด้ กำลังสิเฮ็ดแจ่ว
โอ้กำลังจะเจียว
นี่
ซอยจุ
แม่น้องไผอูเพียมาแล้ว
อืม ครับครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เบิ่งแม่ครัวกำลังเฮ็ดได้อยู่ได้กิน
เฮ็ดแจ่วกัน
เฮ็ดเจียวเฮ็ดนั่นเนี่ยนี่เนี่ยกินแล้วก็สิได้กินข้าวบ่แย่กำลังเอา เฮ็ดแตงกระช่างอยู่
นี่พญรุ่นกินนี่จังคำพุ่น
เฮ็ดหยัง
ของเต้
หัวหมูเบาแอ
โอ
เบิดแล้ว
้
หัวหมูเบ้าแอ
บ่หือ
โอ้นี่ติ
เพิ่นได้ปลาใหญ่เพิ่นเลยเอาอันหัวหมูลงไปไหว้
โอ้โอ้ย
นี่ล่ะผู้ซอยเพิ่นเฮ็ดมาห้องเต้
ไงซื้อมีครับมื้อหน้าหั่น ซื้อเพิ่นซื้อว่า
ห้องเต้เพิ่นนะ
โอ้ยคือซื้อ
อืม
เต็มหม้อเลยเด้เต็มหม้อ
อืม
มา
แซ่บเนาะ
แจ่วขมเฮาบัดนี้
เอาไปให้พวกบอกคุณไต่จ้ะ
เดี๋ยวผม
พริกใหม่ๆหอมๆจ้ะ
ขัวมาตะวันพุ่นติล่ะว่า
ขัวมัดกะสารคาม
โอ้ ยันยันพริกข้างกันเชียงคานบ่เผ็ดบ่
ย่านเชียงคานบ่เผ็ด
อืม
เตรียมมาพร้อมจ้ะข้าวคั่วก็เตรียมมาแต่ปุ่นเด้
พริกสังขารเพชรแห้งได้พริกสังขารนะ
อืมลองมึงเด้อติ
ข้าวคั่วลงไป
ซอยจุ
อันนี้ก็มาแต่
สารคามคือกัน
สารคามคือกันจ้ะ
ดีของแท้
ของแท้
ขมเป็นขม
เอาขมขม
เอารสขมขมรสขมแปรตายเพิ่นว่าซอยจุเห็นลาบนี่มันยังแน่นอน
น้ำปลา
ซอยจุ
ของแซ่บตัวเพิ่นว่า
อันนี้ต้องมีนี่นี่นี่เขามาปรุงไหม
ก็ยังดีอยู่ว่าเฮามาตอนเฮามามันบ่แดดเนาะบ่เอาเนาะมาฮอดพี่ยังเริ่มมีแดดมีหยัง ชูรสอย่าลืม อย่าลืมชูรสก็บ่บ่เป็นตะกินบ่
ลงไปแล้วเด้
เด้
แซ่บมือเขา
เอาละ
เอาอันนั้นมาส่วนเอา
ไอ้ลุงซีมึงเด้อเป็นยังไง
จิ้มแจ่วมันมันขมมันนั่นบ่ว่าติมันนัวบ่ว่าติ
ซีมึงก่อนเนาะ
ครับ
ทำซีมึงดูโอ้
นี่แซ่บตับหวานๆอยู่ติ
ซอยจุ่ม อืม
เป็นไง
รสชาติแซ่บ
ทานอยู่บ่ขมขมดีบ่ครับนี่
นะครับ
ขมบ่
โอ้ผมดีครับ
เอ้
ดีกามาแต่
เนี่ยมันแซ่บ
สารคาม
โอ้เนื้อสารคามแซ่บ
พยายามเด้อ
เนื้อเชียงคานว่ะ
หาเดี๋ยวว่าสู้กินแซ่บๆบ่ติเอ้าทีมงานเพิ่นเฮ็ดกันพร้อมสิได้กินแล้วครับ
มาบัดน่ะ
อ่ะซิมแน่เบาแอร์
ซิมดูซอยจุ่มซอยจุอ่ะเอา
น้ำย้อย
อืม
หวัดดีอีกครั้งหนึ่งครับแฟนครับ อิสานบ้านดงน้อยครับนี่คือบ่าวแอครับพี่น้อง
เปียกปอนเลยพี่
เปิด
มนต์ออกมนต์ออกลอกด้วยเตี้ย โอ้ไปเล่าไปเอาปลาลงกระช่างอยู่เนาะ
เออยากหลายพี่น้อง
เจ้ามันยังเป็นยังเนาะเตี้ย อืม สว่า
เอานี่มาแต่ไสนี่ งามแท้
คือใส่สูทงามคือผู้ไทยเดี๋ยวว่าเตี้ย
เห็นแต่วี่ไวๆอยู่อะ
ไรแมงวันไห้
โอ้เอาพี่น้อง
ดีแล้วคนมีมีเมีย
แบบ
ไรแก้ว
อีกก็ตอนเบิ่นมื้อเนาะว่าเตี้ย
เสียที่บ่หวานบ่พี่น้อง
เตี้ย
โอ้ยหวาน
พวกมาหวานอยู่ดอกเพิ่นว่า เอาอย่าได้เอิดทีมงานไปเด็ดกับบ่โดนนะครับ
สวัสดีครับประตูโอ้ยเลื่อมเบิ่งเห็นแต่สุดจังซั่นเหรอโอ้ยเลื่อม
ที่มือตู้ตั้งเรียอ่ะทีมงานไปเด็ดก่อน ตั้งนี้มันย่าง
ไปเลย
ตั้งนี้ย่างย่างพวงนมย่างเนี่ยพร้อมครับ
จ้า
เดี๋ยวบ่โดนก็ได้กินดอกเนาะ
จ้า
แม่นๆ เลี้ยงไฟกันจังน้อยมันห้าได้กิน กินไปน้ำกินไปน้ำย่างไปน้ำซอยไปน้ำสละ
ตกฝน
ผลสิบ่ไข่แห้งทำทั้งสารคามเนาะเหลียวเบิ่ง
แห้ง
ถ้าคุณ
เดี๋ยวว่างอยู่
เตี้ย
อันนี้สิเฮ็ดก้อยจ้ะ
เฮ็ดก้อยพร้อม ทั้งย่างทั้งก้อย
ได้แล้วบ่เห็น
ก้อยฝีมือแม่น้องนุ่น
เบิ่ง
นี่ก็บ่เข้าเจ็บมือแล้วเนี่ย
คมไม่คิดว่าหัวสั้นดีๆนี่บ่เข้าอยู่สิมีด
ค่ะ ตากะยักพวงหนุ่มลำ
ตากระยักบอก
<laughs>
ตา
ยำได้ว่าละตาว่าติ
เดี๋ยวไปให้แล้วนะ
เราบอกย่อเขาซื้อ
อืม
บ่พอก็เอาเงินมา
อืม
โอนบ่เผ็ดสดแบบ
ผีบ่เผ็ดปานใดบ่ต้องสารคาม
สารคามกับเผ็ด
เด้
ป้าถูกพริกนะ
จักหน่อย
สุดยอดเลย
จิตจัดล่ะเพิ่นว่า กินไปน้ำเห็ดไปน้ำมันจังแซ่บ
เอาของมาเพิ่นเด้อ
สุดยอดปะ
หลบกัน
เดี๋ยวให้สวยๆนี่เดียวกัน
หอมมือห่วยเด้อบัดนี้
ใส่บีแล้วบอก
พริกบ้านเฮานี่บ่บัวแดง
ใส่แล้ว
พริกพริกมาแดง
ขาม
พริกสารคาม
เอาเนี่ย
รับประกันรับประกันความเผ็ดนี่บ่ต้องห่วงเพิ่นว่า ถ้าว่าเฮ็ดลาบนี่มันต้องจิตจ้าจักหน่อยล่ะเผ็ดๆขม
แม่อดีใส่
จะไม่บินอ่ะยังมาเป็นทุ่งอันยัง
ปลาเลือดก็มี
เรือจะได้ไหมไหม
ๆ
ทุ่งซุ่มบ่
เอาหั่นให้เด่นนะ
อันนั้นนั้นนะ
เดี๋ยวแค่ซอย
เออนั่นแหละ
ดีมีเหมือน
เอาบีใส่เดี๋ยวจังขมสุดยอด
มันบ่มีเชื้อแล้วมันบ่เป็นน้ำบ่เชื้อ
อืมมันหมดน้ำหรือว่าเอาใส่เลือด
นิดๆให้มันใส่เลือด
เอ้ยโดนโดนพ่อเนาะ
โอ้ตะเล็ดตน
ตอนแรกว่า
ย่างลัดสวนพุ่นเด้บ่กล้าไปอยากทานพี่นะได้หยิบน้ำ
กิน
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งโดนๆได้กินนึงใครอยู่เด้ว่าเตี้ย เป็นได
ไม่เด้อขนาด
มวยอยู่กับแม่น้องไผแล้วผู้ที่เติมกันค่าน้ำมันให้เนาะค่ารถให้เนาะ
ไปไปเกลือปลาก่อน
ไปไปอย่าอยู่โดนเด้อซ้ำเดี๋ยวได้กินกันแล้วแล้ว
สามชั่วโมง
หอมใส่
โอ้ยหอมมือห่วย
ข้างบน
ก้อยเมืองเชียงคาน
ก็ว่าปะ
ก้อยเนื้อสูตรเมืองเชียงคานพี่น้อง
แดงมากเลย
โซซีนบ่เอาจิตมาจิ้มเหมือนกัน
เอาซิมบัดนี้ซิมซิมซิม
เกลืออยู่แล้วฝีมือแม่น้องนุ่น
บ่เคยผ่านบ่
แม่บ้านบ้าวน้อยพี่น้อง
เตี้ย
ก็ซิม
นี่ล่ะแม่บ้าน
ไม่ถ้ามากินถ้ากินบ่กินดิบ
เอาตั้งห่อห่อไม่ก็ได้อีตั้งโซ่เลยถ่ายคลิป
ให้ดิ
เลยให้ดิ
ให้ดิหน่อยซิม
เอากล้องไปฮดกล้อง
<laughs>
เอากล้องไว้
อันนั้นแม่บ้านบ้าวตองอ่ะ
โอ้
บ้าวนายบ่ได้มาน้ำหมู่บ้าวนายติดธุระอยู่จ้ะ
เบาหน่อยค่าซ่อมรถอยู่บ่
จังไหน
บ้าวนายไปแข่งรถทางสกลอีหยังล่ะ
จาง
จาง
ปลาร้า
ปลาลงไป
น้ำปลาน้ำปลาใส่น้ำปลาใส่
พอความนัวสุดแล้วมันบอกพอแล้วนัวนะสุดยอดละ
โอ้หันนั่นได้ว่า
น้ำลายแตกนะพุ่นแล้ว
เติมแล้ว
เป็นตัวนี้เลย
มา
โอ้เป็นแต่หยุ่มครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาซุ่มกันเด้อเพิ่นว่า
มา บ้านนี้นะ
มาซุ่มกันมาซุ่มกัน
เตรียมตัวซื้อไม้รถ
อยู่ไง แซ่บแซ่บแซ่บ
ฝีมือเป็นไงผ่านเลยเห็นบ่
ผ่านจ้ะ
หาไปดิหาผ้าขาวผ้าน้ำลงกินน้ำกันเฮา มา เสียบกันกินข้าวเที่ยงข้าวสวยก็ว่าแม่น
แต่งเลย
กองอะไรไปแต่งไปทุ่มยังห่าง
ไอตอนกองเห็นยิบ
จานเข้มบ่คัน
จาน
โอเคอยู่บ่
เอาใส่ตัวตีเหนียว
นี่ล่ะมันง่ายๆกินน้ำกันง่ายๆแซ่บๆบ้านเฮาเนาะ
นั่งยังเห่าน่ะ
กินน้ำกัน
ตักถ้วยให้เขาดิเขาอีกไปคั่วเขานะ
อืม
เผื่อมันด้วยนะจ้า ตักเลยเผื่อด้วย
ไม่ไม่ตู้ย่าง
จ้ะ เลี้ยงหุ้ย
จะเสียบที่ห้องมือหวยอยู่เนาะ
เหมาแล้วข้าว
อืม
เดี๋ยวก็สิ
นี่แม่ใหญ่ว่าอืมเป็นแล้วข้าวจ้าเด้อจ้า
จับได้อยู่นะ
มาน้ำทางตื่นเต้นตลอดเลยมีภูเขา
แม่น ทางบ่โคตรบ่โค้งถึงขึ้นถึงลงเนาะโอ้ยภูเขาอั่นแถวภูหยังก็ภูกระดึงโอ้ภูหยังก็
ผานกเขา
โอ้ผาของเขา อ๋อโตมาแต่ก่อน มันก็บ่เป็นจังซี่เนาะมาส่วนมากก็มาบ่ใครดี ทางก็อยู่บ่ทันดีทางสองเลนนี่เนาะช่วงนั้น
อันนี้ดีเด้
เดี๋ยวนี้มันสี่เลน
แม่
แต่บ่งอกบ่แงกคือเก่า
มีบ่เอาจานมาแล้วก็ให้จานบ่
มันสุกแล้วที่ไม่โจ้
สุกแล้ว
เนาะสุกแล้วก็ไปซอยเถอะ
บ่อันนี้ตักไป
ไปกินของโฮมพี่โฮมน้อง
คนได้เพียอันนี้ไปทางไหน
ไม่จะไปได้ค่ะมา
จานมิ้วแปวอยู่
ตำหัวละ
มาแล้วตำ
ผู้ได้ตำหุงเบาหน่อยติป้าโธ่ฝีมือตัวกัน โตโต โอ้เป็นแต่เลี้ยงเมียใหญ่อยู่กันว่าซั่นเนาะเพิ่นว่า หาปลาเก่งเด้พี่น้องนี่เพิ่นนี่ เอฟ ซี ของทางเบาเอียก็สิฮู้เนาะเพิ่นหาปลาหมันเบาหน่อย แต่เดี๋ยวนี้เบาเอียกำลังแซงเนาะเบาเอียแซงอย่างคักเลย แบบว่าโค้งบ่โค้งบ่เกี่ยวเลยเล่านี่แซงตะพื้ตะเพื่อ แม่น ช่วงนี้เบาเอียกำลังเฮงหาอยู่หากิน บรรยากาศบ้านเฮาที่ทางเมืองเชียงคานครับ
ไม่เอายกไปนะ
คีบพอด้วย
เดี๋ยวเรานั่ง
อันนี้แต่
ก้อยเอาไม่ได้เคยแบ่งกันเพิ่นนี้ แบ่งเอาอีก
คนนี้ก็ว่า กินดิบยันบ่อุ่นท้องก็เฮ็ดขัวสุกกันนะเพิ่นว่าเนาะ
หัวจังน้อยค่ะ
แม่นแม่นเพราะว่าแต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะบางคนก็มักสุกบางคนก็มักดิบ โอ้พี่น้องตุ่มร่วมกันก็มาจังซี่โอ้ดีใจครับ ดีใจดีใจ เห็นพี่น้องปองไป พี่น้องมาอยู่นำกันแซวแซวเพิ่นก็มาเฮ็ดเทิบรถซอยเบ้าเอียครับมื้อนี้ เฮ็ดบ่จอดรถให้เบ้าเอีย ทางหมุนก็แม่น ทีมหมู่พ่อใหญ่หมู่ทีมงานเบ้าน้อย ทีมงานใหญ่ค่ำ แล้วก็ ใหญ่เฒ่า นะ เอาเลยครับว่า
เอ
สี่มือนะเสียบ่ว่าเจ้
อ
ตอนเลยลงตั้มเนี่ยยัง
เออไปเลยครับพ่อคือบ่
คือบ่
เสียบ่ห้องมื้อนี้
แต้มแล้ววันนี้ได้เฮาอ่ะ
โอ้เสียบเสียบพี่น้องโอ้ เจ้าอยู่นี่
พี่น้องมามาจากมหาสารคาม
ได้อยู่ได้กินเนาะ แม่นแม่น
เอามาเนี่ย
เอา ตามสบายเลยเด้อครับบัดนี้กินกิน เบาหน่อยลงน้ำบ่มื้อนี้
ลงวะลงมาแรงลง
โอ้มื้อแรกลงบ่
มาแรงลงก่อนเมื่อวานนี้ไม่ได้ลง
ครับครับ
อย่าเอาคนหัวล้านไปออกข่าวเด้อล่ะเด้อ
<laughs> ธรรมดาคนหัวล้านคนสิรวยไปหนาตัวพอเพิ่นว่า
เหรอ
ครับ นี่อีกวงหนึ่ง <laughs> โอ้แต่มวนพี่น้อง แต่แซ่บแต่แซ่บ หลายผู้หลายคนยังไงก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาขอบคุณ เอฟ ซี อีสานบ้านน้อยเด้อครับที่ติดตามมื้อนี้มาฮอดวัยรุ่นกับเมตุกับแม่นไฟกาแฟมาฮอด พี่ละครับเชียงคานบ้านเบ้าเอแล้วครับกำลังสิกินข้าวกินน้ำเป็นยังไงพยรุ่นขอโตกินข้าวกินน้ำนำทีมงานกันเด้อครับ จะได้คลิปนี้มื้อนี้พยรุ่นพร้อมทีมงานสุขุมทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ